อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน เบี้ยแก้ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดโพธิ์ศรีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์ คลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับ รายละเอียดการปลุกเสกต่างๆ เราแจ้งไว้ที่คลิปเปิดสั่งจองแล้ว เป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่มหาศิลานะครับ หลวงปู่ศิลาปลุกเสกวาระแรกเลยนะครับ รับประกันของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากวัดนะครับ เป็นเบี้ยแก้ที่ออกจากวัดโพธิ์ศรีสะอาด วัดเก่าของหลวงปู่มหาศิลา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เขาจะบรรจุอยู่ในถุงซีลทึบสีทองแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ เบี้ยแก้ ปลุกเสกสามวาระนะครับ วาระแรกหลวงปู่ศิลาปลุกเสกที่ธรรมอุทยานนะครับ แบบนี้เลย ก็จะไปลุ้นเลขโค้ดกันนะครับ ตัวเบี้ยแก้เป็นแบบนี้นะครับ เบี้ยแก้ อันนี้คือด้านบนจะไม่ได้เขียนยันอะไรนะครับ เบี้ยแก้ ถ้าเรามองด้านข้าง เบี้ยแก้หุ้มด้วยจีวรนะครับ แล้วก็ถักเชือก มีตะกรุดทองทิพย์หนึ่งดอก แล้วก็จะมีเลขโค้ด จะมีโค้ดสอศาลา ย่อมาจากหลวงปู่มหาศิลานะครับ แล้วก็เลขโค้ดไทย เขาสร้าง หนึ่งหมื่น เบี้ยนะครับ ก็จะมีเลขตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึง หนึ่งหมื่น เป็นเลขโค้ดไทย แบบนี้นะครับ จริงๆไอ้ตัวเลขโค้ดน่ะมันจะติดอยู่ด้านบน ทีนี้มันหลุดผมเลยเอามาติดไว้ด้านล่างนะครับ เบี้ยแก้ข้างในไม่ได้บรรจุอะไรนะครับ เขาทำเหมือนกับคล้ายๆกับเบี้ยแก้จน เบี้ยแก้จนที่ออกจากธรรมอุทยานก็จะเป็นแค่เบี้ยเปล่าๆนะครับ แต่ผ่านการปลุกเสกนะครับ ด้วยพุทธคุณที่เข้มขลังนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลา มีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังอยู่แล้วนะครับ ช่วยด้านไหนบ้าง จริงๆแล้วเบี้ยแก้เนี่ย พุทธคุณครอบจักรวาลเลยนะครับ ช่วยแก้ อาถรรพ์นะครับ ช่วยหนุนดวง ช่วยแก้ดวงตกดวงไม่ดี ช่วยแก้คุณไสยมนต์ดำ ช่วยแก้เกี่ยวกับ สิ่งอัปมงคลต่างๆนะครับ หลายอย่างนะครับ ใช้ได้สารพัดเลย ช่วยแก้จน อันนี้เป็นเบี้ยแก้ เราเปิดให้บูชาเบี้ยละ สี่ร้อย บาท เบี้ยแก้มาต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับ เปิดให้ บูชาเบี้ยละ สี่ร้อย บาท ถ้าเอา สาม เบี้ย คิด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันของแท้ จากวัดโพธิ์ศรีสะอาด อาจจะมีหลายคนสงสัยว่าทำไมเบี้ยแก้หลวงปู่ศิลา ไม่ใส่ประหลอด เพราะว่าด้วยจำนวนที่จัดสร้างนะครับ ประหลอดค่อนข้างจะมีราคาสูงนะครับ ถ้าสมมติ หนึ่งหมื่น เบี้ยใส่ประหลอดไปนี่ต้นทุนสูง ราคานี้จะไม่ได้เลยนะครับ ทำเหมือนคล้ายกับ เบี้ยแก้แก้จนนะครับ เบี้ยแก้จนเขาก็เป็นแค่ ตัวเบี้ยเปล่าๆ แต่ผ่านการปลุกเสกจากหลวงปู่ศิลา ขนาดเบี้ยเปล่าๆนะครับ ของธรรมอุทยานยังเปิดกันราคา เจ็ดแปดร้อย นะครับ อันนี้ทำเป็นเบี้ยแก้ หุ้มด้วยจีวร มีตะกรุดหนึ่งดอก มีโค้ด มีหมายเลขกำกับ ทุกเบี้ย แบบนี้นะครับ ปลุกเสกวาระแรกก็จะเป็นหลวงปู่ศิลา หลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ วาระที่สองจะเป็น หลวงพ่อสุริยันนะครับ วาระสามนี่หลายเกจิมากนะครับ เบี้ยแก้ ราคา สี่ร้อย นี่หายากนะครับ ของหลวงปู่ศิลา ปกติเบี้ยแก้ของหลวงปู่นี่ราคาค่อนข้างจะสูง ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่สองแปดเก้า ถ้าใครแอดไลน์แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ